ชวนจือเหวินอดไม่ได้ที่จะหวังว่าจะมีโลหะที่มีความทนทานเท่ากับฮั่วหวีเฮ่าหลังจากที่เขาเห็นว่าฮั่วหวีเฮ่าแข็งแกร่งและชอบแข่งขัน วิศวกรวิญญาณระดับที่ 6 คนที่ 3 ปรากฏตัวขึ้น เขาเป็นวิศวกรวิญญาณชาย และดูเหมือนจะอายุประมาณ 25 หรือ 26 ปี ผมสีดำยาวของเขาถูกมัดไว้ด้านหลังศีรษะ เขาดูซีดเล็กน้อย แต่มีเสน่ห์มาก อย่างไรก็ตาม ดวงตาของเขาขาดพลังงาน และแม้แต่การเคลื่อนไหวของเขาก็ยังรู้สึกช้า และเชื่องซึมมาก ในบรรดาผู้ชายทั้งหมดที่ฮั่วหวีเฮ่าเคยพบ มีเพียงหวังตงที่สามารถเทียบกับเขาได้ในแง่ของรูปลักษณ์ อย่างไรก็ตาม ความงามของหวังตงก็ยังคงมีความรู้สึกอ่อนโยน ในขณะที่ความงามของชายคนนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมาจากความห่างเหินของเขาฮั่วหวีเฮ่าไม่สามารถสัมผัสได้ถึงอารมณ์ใดๆ จากชายคนนี้ ในมือของเขาถือดาบสั้นที่มีความยาวประมาณ 4 นิ้ว ดาบนั้นเป็นสีดำทั้งหมด และมีลวดลายที่เรียบง่าย ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีอะไรพิเศษเลย มันคล้ายกับแท่งที่ใช้ควบคุมเปลวไฟด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามฮั่วหวีเฮ่าก็ขนลุกเมื่อเห็นเขาครั้งแรก จิงจือหยานเป็นภัยคุกคามต่อเขา แต่ดูเหมือนว่าผู้ชายคนนี้จะอันตรายกว่าเธอเสียอีก การตรวจจับจิตวิญญาณของฮั่วหวีเฮ่ายังคงเปิดใช้งานอยู่ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีผลกับผู้ชายคนนี้ เขาไม่สามารถแม้แต่จะสัมผัสถึงพลังวิญญาณของผู้ชายคนนี้ได้ จีเจียนเฉิน จิงจือเหยียน แนะนำตัวสั้นกระชับมาก แต่คำแนะนำของเขายิ่งกว่านั้นฮั่วหวีเฮ่าฮั่วหวีเฮ่าพยักหน้า ขณะที่มองไปที่เขา แต่ฮั่วหวีเฮ่ากลับประหลาดใจ เมื่อจู่ๆจีเจียนเฉินก็พูดขึ้นมาข้าสมัครในนาทีสุดท้าย เพราะหมัดของเจ้า ข้าพบบางสิ่งที่ข้ากำลังมองหาอยู่ในหมัดของเจ้า โปรดให้ข้าได้สัมผัส ขอบคุณ ขณะที่พูด เขาก็ถือดาบด้วยมือทั้งสอง และโค้งคำนับไปทางฮั่วหวีเฮ่าอย่างช้าๆ ดวงตาของเขาเริ่มเปล่งแสงจ้าที่เต็มไปด้วยความหลงไหล ตอนนี้ดูเหมือนว่ามีเพียงดาบในดวงตาของเขา วงแหวนวิญญาณสีเหลือง2วง สีม่วง2วง และสีดำ2วง ลอยขึ้นจากเท้าของเขา เมื่อฮั่วหวีเฮ่าเห็นแววตาของอีกฝ่าย เขาก็คิดเพียงอย่างเดียวว่า ผู้ชายคนนี้บ้าไปแล้ว อย่างไรก็ตาม สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างมาก ในเวลาต่อมา บางครั้งคนบ้าก็ดูน่ากลัวกว่าคนธรรมดาเสียอีก เจ้าช่วยรอข้า1 ชั่วโมงได้ไหมฮั่วหวีเฮ่าถาม ดวงตาของจือเฉินจดจ่ออยู่ที่ดาบของเขาแล้ว แต่เขาก็ตะโกนว่าได้โปรดฮั่วหวีเฮ่านั่งไขว่ห้าง และเหยียดตัวตรง เขาเข้าสู่สภาวะการทำสมาธิอีกครั้ง แม้ว่าชอนจือเหวินจะเป็นผู้ตัดสิน แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไร ขณะที่ยืนอยู่ด้านหนึ่ง ชายชรายังคิดว่าจีเจียนเฉินเป็นคนบ้า แม้แต่นักเรียนของสำนักและห้องโถงหมิงเต๋อก็ยังคิดเช่นเดียวกัน จีเจียนเฉินเป็นตัวประหลาดในหอหมิงเต๋อ ประการแรก เขาไม่ใช่วิศวกรวิญญาณ แต่เขาก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านวิญญาณอย่างแท้จริงเช่นกัน อย่างไรก็ตาม เขาเป็นศิษย์หลักในแผนกอุปกรณ์วิญญาณ วิญญาณยุทธของเขาคือดาบ แต่มันเป็นเพียงดาบธรรมดาที่ไม่มีความสามารถอันทรงพลัง พลังวิญญาณแต่กำเนิดของเขาอยู่เพียงขั้น 3 และเขาแทบจะไม่สามารถบ่มเพาะได้ จือเจียนเฉินนั่งลงและวางกระบี่ไว้ที่ขาของเขา ก่อนที่จะเข้าสู่สภาวะฝึกสมาธิเช่นกัน ทั้งสองอยู่ห่างกันราว 150 เมตร พื้นที่ทดลองอาวุธวิญญาณทั้งหมดตกอยู่ในความเงียบ ที่รู้จักจีเจียนเฉินถึงกับชื่นชมและยินดีสำหรับพวกเขาคนชั่วมักจะถูกทรมานจากบุคลิกที่คล้ายกัน จีเจียนเฉินมีข่าวลือว่าเขาเอาชนะวิศวกรวิญญาณระดับ 7 ได้ฮั่วหวีเฮาตกที่นั่งลำบากขณะที่เขาเผชิญหน้ากับจีเจียนเฉิน1 ชั่วโมงนั้นไม่สั้น ชั้นของก๊าซสีขาวลอยออกมาจากร่างของฮั่วหวีเฮาขณะที่เขานั่งอยู่ที่นั่นก๊าซสีขาวนี้เกิดจากเคล็ดวิชาลึกลับจากสวรรค์ชวนจือเหวินรู้สึกถึงความเย็นที่สดชื่นจากก๊าซสีขาวนี้ เขายังสงสัยว่าใครจะชนะระหว่างฮั่วหวีเฮาและจือเฉิน หากระดับการฝึกฝนของพวกเขาคล้ายกันฮั่วหวีเฮาน่าจะเป็นผู้ชนะ วิญญาณยุทธคู่ของฮั่วหวีเฮาทำให้เขาได้เปรียบอย่างมาก นอกจากนี้เขายังได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการต่อสู้ระยะประชิดอันยิ่งใหญ่ของเขา ในรอบที่แล้ว ชวนจือเหวินเคยเห็นดาบของจือเฉินมาก่อน และรู้สึกทึ่งกับมัน แต่มันแตกต่างจากความทึ่งที่เขาประสบเมื่อดูฮั่วหวีเฮาจือเฉินไม่ยืดหยุ่นพอ เพราะเขามีดาบเพียงเล่มเดียว เขาไม่ได้มีความสามารถในระยะไกลเลย บางทีทั้งสองอาจได้รับผลกระทบจากอากาศรอบตัว แต่ดวงตาของทั้งสองก็เปิดขึ้นพร้อมกัน เมื่อสบตากันก็กระโดดขึ้นไปพร้อมกัน ณ จุดนี้ชวนจือเหวินไม่จำเป็นต้องประกาศการเริ่มต้นของรอบ พวกเขาไม่ได้ระเบิดใส่กันในทันที พวกเขาจ้องมองซึ่งกันและกันจากระยะ 150 เมตร และยืนอยู่ในตำแหน่งของพวกเขาอย่างเงียบๆ แรงกดดันที่มองไม่เห็นกดทับลงมาในพื้นที่ทดลองอาวุธวิญญาณ จือเฉินกวัดแกว่งกระบี่ด้วยสองมือ วงแหวนวิญญาณทั้ง6ของเขาก็ปรากฏขึ้น พลังกดดันอันแหลมคมพุ่งออกมาจากร่างกายของเขา ทั่วทั้งล่างเหมือนจะล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับกระบี่ ในพริบตาล้อมรวมจิตวิญญาณของตนเองลงไปในกระบี่เล่มนี้ นี่คือวิญญาณยุทธของจือเฉิน จิตวิญญาณยุทธของเขาถูกแปรสภาพเป็นพละกำลังอย่างสมบูรณ์ และไม่ใช่พลังกายภาพอีกต่อไป มันล้อมรวมกับกระบี่ดาวตกของตนเองอย่างสมบูรณ์ เขาคือกระบี่ และกระบี่ก็คือตัวเขาเอง พวกมันแยกออกจากกันไม่ได้ ออร่าอันแหลมคมนั้นเกิดจากเจตจำนงแห่งดาบที่รวดเร็วและดุร้ายของเขา ดาบดาวตกต่างดาวส่งเสียงคำรามเล็กน้อย ในขณะที่เขาอัดพลังวิญญาณลงไป ปลายดาบดูเหมือนจะสั่นเล็กน้อย รัศมีของจือเฉินพุ่งสูงขึ้น เมื่อดาบเล่มนี้ถูกปลดปล่อยออกมา จะต้องมีปัญหาแน่นอนฮั่วหวีเฮาไม่ได้เคลื่อนไหวมากเท่ากับตัวเขา เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้นอย่างเงียบๆ แขนของเขาเปิดกว้าง เขากำหมัดแน่นอย่างช้าๆ และลำแสงที่บิดเบี้ยวก็เริ่มพุ่งออกมาจากร่างของเขา สีขาว สีเหลือง สีม่วง สีดำ และสีแดง วงแหวนวิญญาณ5สีผสมกัน ส่องประกายอยู่บนร่างกายของเขาจนไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมแสงสีเขียวครามส่องออกมาจากกระดูกสันหลังของเขาเสื้อผ้าของเขาไม่สามารถปกปิดแสงที่รุนแรงได้แสงสีเขียวครามส่องออกมาจากแขนซ้ายของเขาในขณะที่แขนขวาของเขาหลีลงมันถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีทองเข้มแสงสีทองส่องประกายจากดวงตาของเขาเผยให้เห็นกลิ่นอายที่โดดเด่นของเขามีประกายสีม่วงท่ามกลางแสงสีทองฮั่วหวีเฮาเพิ่มพลังวิญญาณกระดูกวิญญาณและวงแหวนวิญญาณของเขาให้อยู่ในระดับสูงสุดเมื่อเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งชั่วโมงของการทำสมาธิทำให้เขาสามารถปลดปล่อยศักยภาพของเขาได้อย่างเต็มที่การต่อสู้กับจือเฉินทำให้เขามีวิธีการมากมายที่จะจัดการกับอีกฝ่ายแต่เขาจะไม่ใช้ทักษะวิญญาณของตัวเองนั่นเป็นเพราะเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าการต่อสู้กับจือเฉินในครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดของเขาในการเพิ่มความเชี่ยวชาญด้านสายเลือดของอมาตย์ที่เขาได้รับจากผู้อาวุโสมู่เอินจือเฉินบอกว่าอยากเห็นหมัดของฮั่วหวีเฮาที่ใช้ต่อสู้กับจิงจือเหยียนเขาไม่ได้ต้องการอะไรนอกจากหมัดนี้จือเฉินเองก็เปิดเผยเจตนากระบี่ต่อหน้าฮั่วหวีเฮาอย่างไม่เกรงอกเกรงใจเช่นกันพวกเขาจะตัดสินการประลองด้วยวิธีการที่ง่ายที่สุดและจะใช้วิธีการที่ง่ายที่สุดในการแข่งขันณจุดนี้ออร่าของฮั่วหวีเฮานั้นด้อยกว่าจือเฉินมากออร่าของเขาไม่ได้เข้มข้นเท่ากับคู่ต่อสู้ของเขาเมื่อเทียบกับเจตจำนงแห่งดาบที่เฉียบคมเขาถูกผลักออกไปอย่างง่ายดายออร่าของจือเฉินเองก็พองตัวขึ้นเช่นกันและสร้างแรงกดดันต่อฮั่วหวีเฮาอย่างมากขาซ้ายของฮั่วหวีเฮาเดินไปทางซ้ายเพียงครึ่งก้าวขณะที่เท้ากำลังจะแตะพื้นก็มีเสียงดังขึ้นเบาๆจากนั้นเจตจำนงอันน่ากลัวก็ปะทุออกมาจากร่างกายของเขาเจตจำนงนี้แข็งแกร่งมากและต้านทานเจตจำนงแห่งดาบที่กำลังใกล้เข้ามาหาเขาฮั่วหวีเฮารีบจัดการสถานการณ์ในทันทีภาพมายาของจักรพรรดิแมงป่องหยกน้ำแข็งก็ปรากฏขึ้นที่ด้านหลังของเขาใช่แล้วฮั่วหวีเฮาก็ใช้ออร่าของสัตว์วิญญาณจากจักรพรรดิแมงป่องหยกน้ำแข็งอายุ 400,000 ปีเพื่อทำให้ออร่าของเขาแข็งแกร่งขึ้นและต้านทานเจตจำนงแห่งดาบที่รุนแรงและรวดเร็วร่างกายของจือเฉินกระตุกเล็กน้อยแต่แววตาของเขากลับแน่วแน่ขึ้นวงแหวนวิญญาณทั้ง6ส่องแสงวาบพร้อมกับมือทั้งสองที่จับดาบเอาไว้ปลายดาบชี้ไปที่พื้นด้านหนึ่งของร่างกายชี้ไปด้านหน้าเล็กน้อยขาของเขายังคงนิ่งสนิทเขาหันหน้าไปทางด้านหลังของฮั่วหวีเฮาเจตจำนงกระบี่ของเขาเปลี่ยนไปอีกครั้งจากรวดเร็วและดุดันกลายเป็นชั่วร้ายออร่าอันทรงพลังของเขาหดตัวลงและปะทะกับออร่าที่ฮั่วหวีเฮาปลดปล่อยออกมามันสามารถบังคับให้ออร่าของฮั่วหวีเฮาถอยออกไปเล็กน้อยเจตจำนงเจตจำนงหมัดข้าต้องการเจตจำนงของเจ้าไม่ใช่เจตจำนงของจักรพรรดิแมงป่องหยกน้ำแข็งขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่ EP หน้าครับ